คุยกันคุมื้อแหละ
มื้อละสองสามเทื่อบ่
ใครต้องมือสามเทือมือสิบเทือ
เออ
<laughs> อ้ายกันบอกเนาะว่าโทรคุยกันมือเดี๋ยวสิบเทือได้สาวาเด้ยกันว่า
เอาความเว้ามาแต่ไสนี่เนาะคือว่าหลายแท้
อันน่ะ อันน่ะสาวต้องมี แบบมีผู้บ่าวหล่อมาล้มอีกก็สิล้มบ่เนี่ย
ก็บ่ล่มเลยเนาะอายผู้เดียวเลยว่ะ
หักหักแล้วหักเลย
โอ้
แสดงว่าหักแล้วหักเลย
แบบมีผู้หน้าตาดีหล่อๆแบบมักเจ้าสิล้มเจ้าไม่สิล้มบ่
บ่แล้วอะเนาะผู้เดียว
ตัวน
อ่าน
แล้วอะ
ะยันบ่มีผู้บ่าวยันผู้บ่าวมายันล่ม
จากนั้น โอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาเบิร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนาตอนเวลาเที่ยงเที่ยงมื้อนี้เนาะมื้อนี้สาวาสนาก็ได้เดินทางมาทางนาสาวทองมีเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็คือน้ำก้าขึ้นที่ว่ามามื้อนั้นว่านก้าขึ้นว่ายังบ่ทันว่านแต่มามื้อนี้เขียวขนัวแล้วเนาะก้าขึ้นเนาะอีกจักทิศสองทิศนี่ถ้ามีน้ำแบบนี้ก็ดำได้เลยเนาะ โอ้น้ำเข่าบู้ว่าเพิ่นใส่เข่ารอหรือเข่าอันงั้นเนาะสวัสนาก็ยังบ่ทันถามเพิ่นจักเทื่อเนาะโดยเนาะก่อนอื่นก็ขอกำลังแห่งใจจาก FC สวัสนาเลยเด้อเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวัสนาให้กำลังแห่งใจก่อนจะได้ไปสอบถามอบรมกับสาวทองมีว่าเป็นจังไดเผากล้าบ่คือจังไดเนาะหรือว่าหนุ่มไทยคนนั้นเพิ่นกะโทรมาหาคือเก่าอยู่บ่เป็นความเรื่องความฮักของเพิ่นนี่ยังหวานชื่นอยู่คือเก่าหรือจังไดเนาะจะก็ได้อัปเดต ไปเรื่อยๆเนาะ โดยปะทักทายกันเลยคนนางถ่ายสบายดี
สบายด
สบาย
เด้
ี
ดี
อสาวทองมี
สำบาย
สบายดี
โดย
สาวทองมีสำบายดี
เด้อสาวทองมี
โดย
มื้อนี้ก็คือว่าเขาหลายคนเลยเนาะ มีทั้งคนเคยมาบ่เคยมาเนาะ
โดย
เกิดมาทางใหม่และคนเก่า
โดยรวมกันเลย
โดยคนใดบ่เคยมาก็ขอถามชื่อคนได้เนาะ
โดยอ่ะทางเฮาก็สิขออนุญาตถามเนาะมีชื่อว่าแนวใดเนาะ
โดย
คือถ้าต้องมี
สาวทองมีเนาะอายุจักปีแล้ว
อืมโดย บ่จักกันอยู่แล้ว น้องบ่จักกันอยู่
อืม
โดยจำจำบ่ได้
บ่จืออายุตัวเองบ่
แม่น
อ๋อ
น้องบ่เจอ
เมื่อกี้นี่ข่อยถามแม่เจ้าเมื่อกี้นี่
ไอ
อืม
เท่าไหร่
สาวเก้าเหรอ
อายุสักเก้าปี
เพิ่นว่าอายุบ่สำคัญสำคัญที่ความหักเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืมบ่จัก
ประมาณ 28 หา 29ได้บ่เสิร์ช
เงาแรงดันและจังหวะ
สามเก้าหรือสาวเก้าเราเขา
28 นะฮะ 28 29
เจ้าเป็ดสาวเก้า
หรือว่าน้องสาวนกบ่สาวนกสาวนกอายุ12บ่
อ่าเข้าเรื่องเนาะจุดประสงค์อ่าผู้ที่เคยมาถ่ายปฏิมาถ่ายทำเพื่อเรื่องอย่างเนาะมื้อนี้
โดย
มาถ่ายทำอัปเดตหัวใจของเพิ่นว่าเป็น
แม่
อ๋อ
จังไรเรียนยังหวานชื่นคือเก่าบ่จังไร
หลัง แม่นแบบว่าอีก
แม่นยังคือเก่าเลย
แบบคือหลังจากที่ว่าเพิ่นโอ้ล่มเนาะ
โดย
เลย
ก็คือทางคาดองค่าสินสอดเพิ่นก็ฮู้ไปแล้วว่า30ล้านกีบซะทั้งมีเนาะ
เลย
ก็มีคำบ่เฮาลืมเลยเนาะมีคำบ่
ยังบ่ทันมีเห็นว่าบ่
ยังบ่ทันได้มีเลย
มีแต่ 30 ล้านล้วนๆก่อนเนาะ
กระดองเจ้าสามสิบล้าน คือทุกมื้อนี่เจ้า
เฮ้ยยังบ่ได้เว้ากระโดดเนาะน้องก็
บ่
ยังบ่ฮู้นะแม่
อืมยังบ่ฮู้นำแม่นำเอื้อยเนาะ
สาวทองมี ก็คือว่าโทรนะมือหนึ่งจักเทือโทรเดี๋ยวนี้นะ
อืมลางมื้อเราก็โทรหลายเทื่ออยู่
ชวนหลายไพ่เป็นคนโทร
อันลาโทรแหน่กับน้องโทรแหน่สินะ
อืม แล้วก็
ต่างต่างคนต่างโทรหากันว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
โดยโดย
เดือนไหนได้สิมาเราคิดว่าเอา
แล้วว่าเดือนสงกรานต์แล้วว่าสินะ
เดือนสงกรานต์
แม่นบ่เราว่าสิเมื่อเร็วๆนี่แหละเราว่าเขาสาวานะขี้ฮอดแต่ทนบ่ไหวเราว่าสิแหละที่แรกเราว่าสิมาปีใหม่เนี่ยสิฮอดเดือนหนึ่งเดือนสองนี่นั่นบ่ฮอดเราว่ะ
แท็กเลยเนาะ น้องก็บ่จักเนาะ อืม
เราดูตา
ใจสั่งมาบ่
คิดฮอดแห้งเราว่ะบ่ไหวแล้วว่ะ
อื
<laughs> สาวทั้งนี้ไปบ้านชะนี่เนาะไรเด้หวานนี่เนาะอ้ายเขาจะทนบ่ไหวเด้
ม
อ้าไปดึกเนาะคบหากับทางอ้ายเพิ่นนี้ได้จักเดือนแล้วจำได้ปะ
โอ้ก็หลายเดือนบ่ได้หลายปานใดเนาะเอื้อยบางเดือนหยังก็ลืม
บางประมาณนั้นได้ประมาณบางฮอดบ่สองเดือน
เพิ่น
บ่ฮอดสิ้นเดือนปลาย
อืม
เดือนปลายประมาณนี้แหละเนาะ
บ่
อืมประมาณนี้แหละ
ค่ะ
เพิ่นเป็นคนไทยบ่
โดย
คนไทยเนาะ
อืมคนไทย
อืม
อืม
ใช่ตรงนี้กำลัง
กันเพิ่นสิว่าเพิ่นแนมหาเอื้อยเพิ่นก็ได้จะไอ้วาด
เนี่ยหาเอ้ย
โอ้ยก็ได้ถาม
เลย
บานมาเอื้อม
เอื้อยไปเลยเนาะเออเออก็ได้เอื้อยที่โตให้เนาะ
เอ้ยติดต่อให้บ่ เอ
ไอ้ดิ
จักหน่อยไปมาเด้อไอ้วาดข่อยลมยากจะเอาใส่ไอ้วาดนะว่าอีกแล้วเนาะ
อ
ก็คือว่าเนาะเอ้ยอ้ายขึ้นก็จะขึ้นเป็นคนจังหวัดสังสาวัสขนาก็ลืมสาวทองมีเนาะนี่ก็ได้
เอาเอื้อยแล้วเด้
จักหรือว่าสาวทองมีว่าขึ้นอยู่ไสจังหวัดหยัง
บ่จัก
ลืม
ไม่ได้ถามเพิ่นบ่
บ่ได้ถามเพิ่น
ได้จักชื่อขึ้นอยู่บ่
อืม บ่จักอีก
จักก็แบบแบบลืมๆนะจักเลยก็ลืมชื่อแล้วนะ
อันชาวทั้งมีข่อยอยากถามเจ้าคันชั่วโมงคืออ้ายเพิ่นน่ะเปลี่ยนใจบ่มักเจ้าบ่มักสาวหวานเจ้าก็สิเป็นจังได๋อะผมคิดว่า
อ้าวก็อย่าเลยเนาะ กันมักเอื้อยเลยก็ได้
ก็จะหาแน่นอน
แต่
บอก
แล้ววะ
ตรงนี้ก็สิได้เนาะเออ
ว่านั่น อย่ามาแชทหาชาวบ้านเลยย่อว่าบ่ได้แล้วถึงมีสองใจเด้
อืมก็จะแท้แล้ววะ
ก็มักเอื้อยแต่ก็อย่าแล้วน้องแต่ว่าเนาะ
เออแล้วก็เสียสละให้ได้
อย่าว่าเสียอกเสียใจโอ้
อืมก็สละให้เอื้อยแล้วอะ
โอ้เธอ
เนินนะ เอ้ยก็สิสละให้น้องซะเนาะเอ้ยก็สิหาน้องคนใหม่ซะสงสารสงสาร
ต่างคนต่างเสียสละบัดนี้เนาะ
เพิ่นแจเองดิเป็นพี่น้องนี่มาลูก
น้อง
สุดท้ายเราบ่ได้ไผได้บัดนี้ต่างคนต่างเสียสละ
ไปกันจากเสียสละมาดิ
ต่างคนต่างเสียสละให้กัน
โดย
อืมมื้อนี้ไปทางไหนมามื้อนี้สาวทองมี
มาแต่หาเลาะเฮ็ดมื้อ
อืมเฮ็ดหยังออกนะ
การเลาะเฮ็ดผึ่งเฮ็ดเพาะเฮ็ดหยังแล้วมันออกไปบ่
ได้อยู่บ่
ได้ก็ได้น้อยหนึงนั่นแหละมันบ่มี
จะคือออนไลน์นี่
มันบ่
จะ
จะมา
มีเลย
หน่อยแท้
ช่วยบ่หรือว่าจังไรนะมาแต่บ้านน่ะกะลงไปหาเลยบ่
บ่มามาไปหาแล้วเช้านี้เทื่อนึงแต่บ่
อืม
ได้
ได้
เอออันนี้เทือที่สองบ่นี่เจ้าไป
ว่าเทื่อนึงก็บ่ได้อีก
อืมเทื่อที่สองนี่นะน้องไปเทื่อที่สอง
ยังบ่ยอมแพ้อยู่เนาะ
บ่ยอมแพ้
ก็ตอนแรกสิไปอีกจังนี่
บ่ยันบ่ไปดอกตอนแลงบ่ได้เด้เนาะ
เออ
คือได้ยินข่าวว่าสาวทองมีไผเหยียบตะปูเจ้าบ่เหยียบตะปู
แม่น
โอ้ย
น้อง
อ้าวเข้าเลิกบ่
เหยียบเขาเลิกบ่
เลิกเติบ
ไปเหยียบ
เป็นอะไร
ขอมือ
อยู่
คือย่างไล่คือบ่เจ็บซะเจ้าไปยักยาบ่
หนึงเด้ บ่น้องบ่ได้ซักยา
เอ้าหัวซักบัดนี้
เจ้าคือเก่งแท้วะ
ห่มห่มน้ำเด้ห่มน้ำร้อนอุ่นเด้
เหยียบมาได้ตะปูบ่ หัวจ้าทำนี้เจ้าไปเหยียบอยู่ใช่นะเจ้าคือเก่งแค่ไปเหยียบ
ฮะ พู้นเหยียบอยู่บ้านพู้นไปหาหน่อไม้เด้
เอ อ
อืม
หาหน่อไม้ดง
เหยียบน้ำหน่อยหนึงข่อยก็ยังบ่กล้า
เจ้าเหยียบห้อตะปูติ
เจ้าเหยียบบ่เด็กตะปูแม่น
สองมื้อเลยนะน้องบ่ได้อันอันลงตาราง
เออ
อืม
เหยียบไปกระปู
ตื่นมาน่ะก็บวมให้แล้วเนาะสาว
เดี๋ยวนี้ยังเจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ใครนี่แล้วเดี๋ยวนี้
ทองมีเนาะ
มันเหยียบบ่งไหนเหยียบบ่งกลางได้หรือว่าส้นมันจังไดตีนนะ
วังได้ตามแคมมันเด้
อุ้
อืม
ย เจ็บเลยเนาะเจ็บแทน
บัด มันผัดเลือดบ่ออกหั้นนะ
อ้าแสดงว่า
โอ
เหยียบทั้ง้ทาทั้งเกลือเลย
มีสนิมมาจากกระปูนั่นนะ
จักเละไปแล้วอืมค่อยมันออกบีบออกน้ำมันเด้
ยีย่างก็ ย่านเป็นเซตานอตเนาะ
อืม
แม่นบ่เป็นเซตานอตไม่ใช่หยังก็เอ้ย
นั่นแหละ ต้องซักยากันพยักกันบาดพยักเนาะ
พออ้ายเราโทรมาว่าโอ้ยว่าข่อยสิตัดตีนเจ้าว่ะเอ้าตัดตีนข่อยแล้วก็แล้วแล้วว่ะ
อ๋อ
เจ้าก็ได้อุ้มคอยแล้ว
เจ้า
เออ
อย่า
สิเลี้ยง
สิได้อุ้ม
ไปทางไหน
ไผบ่ใช่ละ
แล้วอ่ะ
เจ้าสิเลี้ยงว่าตัดตีนใครนะเชียว
ตัดตีนเนี่ย โหตะเฮยตัดตีน
ทางหลายมาให้กำลังใจว่าสิไปตัดตีน
โยมบ่เศร้าเพิ่นว่ะ
ไปเป็นผลแล้ววะ
หัวเจ้า
ไปเป็น
มัน
อยู่
ผลแล้วตอนที่น้องนี่
บ่เศร้าแล้วเพิ่นก็สิตัดตีนเพิ่นน่ะมันจังไปบ่เป็นเพิ่นว่า
ตัดตีนให้หมูเช้าแล้ว ตัดตีนให้เปื่อยไปก็
อืมเพิ่นว่าน้องว่าค่ะ
ให้คือจะ ให้คือเป็นมาวานได้เนาะ
สิตัดตีนเพิ่นว่าได้เออตัดตีนน้องแล้วก็แล้วแหล้วตีนน้องว่ะเอ้าจังไปบ่เป็นเพิ่นว่านี่รถมีแต่ไปไปโทรยามใดก็เพิ่น
เป็นมาวานเปื่อยไปได้มาตัดตีน
เป็นกำลาสาเหตุที่ว่า
แสดงว่าอ้ายกันมาประชด
แม่ว่าทางเนาะทางเพิ่นนี่ไปตลอดเด้แบบไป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 จนจนเหยียบเด็กตะปูว่าฉันจะเนาะจนยังหยุดเถอะนะแล้วก็ตัดตีนใช่หรอวะ
มันก็บอกว่าโทรมาทำไมก็อยู่ไปทางนั้นไปทางนี้จะเกี่ยวกันแค่
มันจังไปบ่เป็นเลยเนาะ อืม มื้อนี้ก็ว่าไปหาเฮ็ดเลยไปอีกแล้วบ่วะไปอีกแล้ว
เออ
มันเฮ็ดได้ก็ไปอีกว่ะ
อยากหัวเนี่ยเนาะหัวชาวตรงมี
โดย
ว่าง่ายๆความหักของเจ้าเดี๋ยวนี้ก็คือหวานชื่นเลยเนาะยังยังหวานเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นแล้วเราก็โทรมาอยู่เนาะ
โอ้
บ่ได้ขาดว่ะ
ไม่ได้ขาด
อืม
ไม่ได้ขาดสายเลย
แม่น
คุยกันทุกมื้อได้เนาะ
คุยคุยกันคุมื้อแหละ
มื้อละสองสามเทื่อบ่
ใครต้องมือสามเทือมือสิบเทือ
เออ
<laughs> อายกันบอกเนาะว่าโทรคุยกันมือเดี๋ยวสิบเทือได้สาวาสเอ้ยกันว่า
เอาความเว้ามาแต่ไสนี่เนาะคือว่าหลายแท้
อันน่ะ อันน่ะสาวทองมีแบบมีผู้บ่าวหล่อมาล้มอีกก็สิล้มบ่เนี่ย
ก็บ่ล่มเลยเนาะอายผู้เดียวเลยว่ะ
หักหักแล้วหักเลย
โอ้
แสดงว่าหักแล้วหักเลย
แบบมีผู้หน้าตาดีหล่อๆแบบมักเจ้าสิล้มเจ้าไม่สิล้มบ่
บ่แล้วอะเนาะผู้เดียว
ตัวน
บ่ล้ม
นี่แล้ว
อ่าน
ะยัน
ว่ะ
จากนั้น
บ่มีผู้บ่าวยันผู้บ่าวมายันล่มช้องอยู่จัก
อืม
บ่เปลี่ยนก็เป็นใจเป็นช้องว่ะ
แสดงว่าผู้อื่นมานี่ มาคุยนี่บ่บ่คุยนำบ่ล้มนำ
บ่คุยบ่ล่มนี่เนาะผู้แม่ผู้เดียวนี่แหละเราบอกว่า
โอ้ถือว่า
โอ้
ผู้เดียวนี่ว่ะ
ตัดสินใจกับอ้ายเพิ่นผู้เดียว
มั่นใจขนาด
ใจนี่เด็ดเลยนะ
ใจเด็ดเลยว่าเลือกแล้วเลือกเลยนะ
แม่น บ่ต้องบ่ต้องอยากได้หลาย
ถือว่าตอนนี้นี่ตัดสินใจแล้วเนาะคบกับอ้ายเพิ่นผู้เดียว
แม่
ผู้อื่นเข้ามานำหลังนี่แม่น
โบสิรอบันไดก็ยา
บ่มีสิทธิ์อีก
บ่เปิดบ่เปิดไฟเขียวเปิดไฟแดงใส่เลย
ปานาราก็ยาเนาะ
บ่มีแต่ผู้เดียวนี่น้องโทร
โอ
โอ้ยเนาะ
พูนนะอ้ายกันได้
้
ใจนักแน่นแฮง
ยินยิ้มปุ้ยได้เนาะอ้ายกันนี่
ใจเพิ่นนี่นักแน่นแฮงเนาะสวัสดเนาะ
นางเน่น
อืม
ทางอ้ายกันที่ได้ยินนี่ก็ยิ้มปุ้ยปุ้ยได้นี่
ดีใจแล้วเนาะ
ดีใจอะสาวถึงมีนางแน่นวะ
หักแน่นผู้เดียวหักเดียวใจเดียว
หักเดียวที่หักเดียวใจเดียว
ไปแบ่งเป็นช่องก็บ่ได้อีกเนาะ
มาไวๆเด้อเนาะสิหาเฮ็ดแกงชูกินเนาะสาวทองมี
แม่น
สาวทองมีน่ะบ่พังอย่างเดียวบ่พังไปดุเนาะอ้ายคือเลยว่า ตัดตีนไว้จ้ะ
ให้เพิ่นสิตัดตีนใช่ว่ะ ไปเป็นโพดว่ะ
เธอว่ายามใดก็ไปทางไหนไปหาเฮ็ดแบบติ
อืม
เย็กไปอีกแล้วเนาะ
อืม
สมมุติว่าเพิ่นมีเวลาว่างอยากให้เจ้าปรินพาไปเที่ยวไทยนี่ไปได้บ่ครับ
ไปกับเอื้อยเจ้านี่ได้
ก็สิไปไป ไปได้อยู่คันไปกับเอื้อยเนาะ
ไปกับ
เออ
สวาสนาไปสินะ
บ่สมมติว่าไปผู้เดียวเจ้าไปกับแฟนเจ้านี่นะ
ไปผู้เดียวก็อยากไปแล้วถ้าบ่มาเห็นแม่เห็นแม่ก็
โอ
อ๋อให้ต้องให้ฝ่ายซ้ายมาเห็นพ่อ
้
อืม
เห็นแม่ก่อน
มาเห็นพ่อเห็นแม่มาเห็นแม่ก่อนนะ
อื
แบบโทรให้ไปทินไปเที่ยวนี่แม่นยังบ่ทันที่จะไปถ้าว่าพ่อแม่ยังบ่จักนํเนาะ
แม่
กูมื้อนี่พ่อแม่เจ้าฮู้จักนำแล้วบ่ลบกันกับกับเพิ่นบ่
จากแล้วแม่ก็ลมน้ำอยู่
โอ
อืม
อืม้
แม่เอื้อยลุงลมน้ำเบิดนะ
อืม
คือว่าคนในเฮือนฮู้จักฮู้จักเบิดเนาะ
แล้ว รู้จักเบิดเลย
จากเบิดเลย
เปิดเผย
อืม
อืม
ก็คือว่าถ้าต้องมีกับใจเราก็ตั้งรักปักฐานก็คือว่าคนหนีนะ
แม่นมั่นใจแล้วเนาะ
แม่น
แบบแบบ
บัตรบัตรค่าสินสอดนี่ซะแม่เจ้าเว้าให้แล้วว่าว่าหลายปานใด
ยังบ่ได้ยินแม่เว้าเลย
โอ้ยังบ่ได้ยินแม่เว้าเนาะหากอ้ายเพิ่นเคยถามบ่
อ้ายเพิ่นก็ยังบ่ได้ถามว่าค่าสินสอด
เพิ่นก็เคยถามมาตะกี้อยู่แต่สาวทองมีหักเดิมเนาะ
นี่
เคยถามมาตะกี้เพิ่นแหละแต่ก่อนบ่
คือได้คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นจักมาหมั่นมาหยังไว้บ่สวัสดิ์จังได
แม่นอยู่เพิ่นกะสิมากับปีใหม่เพิ่นกะสิมากะสิเฮ็ดให้ถูกต้องอย่างนี้แล้วเนาะต้องมาขอมาหยังแบบคือสาวทองมีเว้าได้จังได้เพิ่นกะสิเฮ็ดเพิ่นเคยเว้าว่าว่าสิเฮ็ดวัดให้สาวทองมี
ได้ยินแต่เพิ่นว่ามื้อน้องไปหาหน่อไม้นี่แหละ
เพิ่นว่าได้ไรอ่ะ
ก็บ่ฮู้เนาะได้ยินแต่ว่าโทรหาเอื้อยแล้วว่ะเฮ็ดเฮ็ดบัตรให้ว่ะ
โอ้ อันเดียวจังพ่อแล้วเขินแห้งหยิบตะปู
เหยียบเล็บ
ก็ยอมว่า
เนา
ซะจ้ำเลย
สาเหตุนี่แหละสาเหตุนี่แหละ
ะเขินมาทั้งอ้ายกันว่าเฮ็ดวัดซามาอยู่กับอ้ายซาโลเขินรถไปเหยียบตะปูซะ
เออเขินแห้งเลยจะหยิบตะปูช้ำ
เพราะว่าทางอ้ายกันมาปรึกษาเนาะเว้าเรื่องเฮ็ดบัตรสปงสปอร์ตนี่แหละเนาะก็แล้วแต่บางทีก็ถ้าด่วนก็ประมาณ5,000เนาะ
เออ แม่น
ถ้าบ่ด่วนก็ประมาณ4,000นี่แหละ
3,500เนาะ
เพราะว่ามันสิหึงเด้ใช้เวลา
อืม
เป็นเดือน
เห็น
ถ้าด่วนก็ได้ไว้แน่
ประมาณอาทิตย์หนึงเนาะด่วน
สาวทองมีก็สิไปเฮ็ดบ่คำว่าเราให้เฮ็ดนี่
พี่ก็ถามแม่ก็ได้
คิดไว้เนาะ
ถามช่างแม่เจ้าสิไปอยู่กับอันแฟนเนาะสิถามแม่แม่บ่ได้อยู่นํเนาะ
เจ้าสิเป็นครอบเป็นครัวเนาะเจ้าต้องตัดใจเองไหน
แม่น เป็นตัดสินใจเองนี่ถามแม่ว่าสินอนกับแฟนก็ถามแม่ว่าซะ
เออ
บ่แล้วอะเนาะ
แต่เจ้าสิมาเอาว่าล่ะก็จะสิข่มขืนแล้วจังไดนี่
ต้องถามแม่ก่อนเลย
ประตูนี่ล็อกบ่ปิดบ่
เอาถามแม่เนาะแม่ให้ไปบ่ที่แล้วอะ
แต่ตรงนี้
อ๋อ
เออ
อืม
แต่แม่ตกลงไว้ให้ไปก็ไปเลย
เราต้องถามกันเด้
ไปแล้วเพิ่นว่า
เราแบบบ่ได้ปะโพปะเมเนาะ
กับอ้ายกันเนาะ แม่
แม่น
ไปแล้วเพิ่นว่าอ้ายเพิ่นจะอยู่นำบ่
บ่อยากป้าแม่เนาะแม่อยู่คนเดียว
นำแม่
เงินไหวใหญ่นี่ก็ให้แม่จ่ายก่อนนี่
เป็นห่วงแม่
ชาวส
ลูกก็ใช้ไหวน้อยเนาะสาวทองมี
สาววัดกับสาวเมยนี่บ่ถามแม่เลย
ไปเลยวันนี้
ยังลองเลยบ่
ทั่วเลยสาวมือไง
ขอแต่โทษ
ยันแตะวิดีโอดิ
อยู่ใช่อยู่ใช่หรอ
ไปอีกเลย
จักแด้เอื้อยก็จักถามอยู่บ่จักเนาะ
พอแม่หาอีก
เลยจังมาถามอยู่จักละวัน
น้องก็บ่ฮู้นำอยู่
แล้วก็ย้อนคืนเลย
เออเหมือนความอยู่เนาะ
พอหยอกสาวทองมีเนาะ
กระถาม อือหัวนะมัน
เป็นได้หลายสาวทองมีทีมงานมาหาเจ็ดเจ็ดกล้องมื่อนี่ตื่นเต้นบ่
ก็ตื่นเต้นอยู่เลยเนาะ
ธรรมดา ธรรมดาจะตื่นเต้น
กล้องรอบหน้ารอบหลังสาวทองมีว่ะ
โอ้
แสดงว่าขึ้นก็โอเคอยู่ได้ขึ้นก็แบบว่าสู่กล้อง
แบบว่า
แบบสบายเลยเนาะ
ยิ้มอยู่เนาะ
เยอะอะไรกันเนาะ
สิแกงบ่เฮ็ดเฮ็ดแกงเฮ็ดกินบ่มื้อนี้นะ
แม่น้องบ่ได้เฮ็ดนั่นก็เฮ็ดเขาดอก
อ๋อ
เรียนเขาไปขายอันนั่นก็
เฮ็ดเขา
กำลังว่าสิอยู่กินนะนี่
อ่า เฮ็ดเฮ็ดน้องเฮ็ดนุ่งยันเขาอยากได้เงินไปเด้
อืมคำเฮ็ดเจ้านี่สิแกงสู่กินอยู่บ่
แม่นกันเฮ็ดน้องสิแกงคือกิน
พุ่นน่ะใจฉันต้องมีก็บ่ได้ธรรมดาได้
โอ้ยไปหาใหม่บ่ซะ
ได้เฮ็ดกับบ่ขายซื้อสิแกงสู่ทีมงานกินเด้อขึ้นมาเนาะ
แม่น
อืมอยากให้ขึ้นได้เด้
ไปบ่ซะหาสิพากันไปหา ไปบ่
โอ้ยไปกันน้องไปบ่ทีบยังบ่ได้เนาะ
บ่เก่ง
โอ้
ไปเชิญว่าพวกเจ้าเนาะเอาเชิญว่าพวกเอื้อยเนาะ
ถึงแต่พวกเอื้อยสิไปนำโอ้ยยังบ่ได้คือกันเลย
เอ้าหลายคนหลายตาเด้ตานั่นตานี่มันมีหลายตาเนาะมันก็เห็นนะ
ไปหาเตะแต่นั้นนะ สนุกเฮงฮาสนุกเฮงเก่งสนุกหาตาแล้วปุ๊เนมอยู่เนมตามีตาทิพย์เป็นสนุก
ตาเหี่ยวอะ
เขาไม่เคยหาเห็ดเด้
เคยเห็นหาแต่ในตลาดป่ะ
เฮาไปหาก็มันไม่ได้เด้จักจะดอนเลยเฮ็ดว่าเพิ่นหาก็เพิ่นไปฮู้จักจุดเด้เออดอนนั้นเฮ็ดอ้อดอนนี้เฮ็ดอ้อเพิ่นก็ต้องได้ย่างไปจอบบอน
นี่
ข้อยไปหาสิมีดอนเดียวไปหานะ
เพิ่นเคยหาเคยเอา
ดอนตลาดติ
จบเลยบ่
เออ
เออ
เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายเอาเลยเบิด
แม่น
ถือเงินไปอย่างเดียวนะ
สาวทองมีว่าพื้นแบบเลือดสาวชาติสิถามเนาะก็แต่คุยกันมานี่ขึ้นก็มีเว่าให้ฟังบ่แบบขึ้นแบบ อยากแบบเรื่องเงินเรื่องคำนี่มีเงินใช้บ่ซั่นซี่อ้ายเคยถามบ่
ถามอยู่อ้ายถามอยู่
เดี๋ยวจะวันอะไรซะ
ว่ายังเพิ่นว่าสิ้นเดือนก่อนเพิ่นว่าสิฝากมาให้น้องบ่มีเงินใช้ก็เพิ่นว่าซั่น
อื
อืมแสดงว่ายังบ่ทันได้สิ้นเดือนเนาะมื้อนี้กับวันที่เท่า
ม
แม่น
ไหร่มื้อนี้นะ
สเปด
สเปด
ใกล้ได้ใกล้ได้ใกล้ได้
ทางอ้ายเพิ่นยังบ่ได้เคยพากให้บ่
ฝากเทื่อเดียวเลยเนาะฝากมาให้
ถ้าแต่ก่อนตะกี้พุ่นเนาะขึ้นมาให้วันนี้ขึ้นก็ต้องถ่าเงินสิ้นเดือนคือว่าน่ะเนาะ
อืม
เท่าไหร่เด้ดิเนาะ
อืม
จักแล้วเนาะ
ดุนดุนดุน
อุ๊ย
ดุนน้ำสาวทองมี
โทรศัพท์
บัดเพิ่นฝากมาสาววาสนาสิพาไปเลี้ยงปีหมูว่าจะ
จักจังวะจักง่ายขึ้นสิว่าแนวใด <laughs> อันนั้นก็เรื่องใจจิตง่ายกันเด้อนะ
กินอยู่
เนาะสาวทองมีเนาะ
แม่น
กินอยู่บ่ปิ้งหมูกะ
กิน
สมมุติว่าอ้ายขึ้นบอกว่าสาว
ยังปั่นคำเข่าใช่แล้วน่ะเนาะสาวทองมีเนาะ
สมมุติว่าขึ้นผ่าเงินมาได้อ้ายให้พาสาวทองมีไปกินซีนดาดหรือว่าหมูกระทะแบบนี้ สาวทองมีสิไปน้ำเอื้อยอยู่บ่
บ่จักแล้วเนาะ
อ้าวเอื้อยสิมาหับบ่ได้ไปบ่
เจ้าปิ้งย่างบ่เป็นกะจุกข่อยสิปิ้งย่างให้กินเด้หมูเนื้อย่าง
อยากอยู่บ่หมูกระทะกะ
อยากอยู่บ่เคยกินเป็นอยู่บ่
บ่ได้น้องบ่เคยกินจักเทื่อ
โอ้อยากอยากคิดอยากลองกินอยู่บ่
เออ
ฉันสิถามแม่ถามแม่ว่าแม่ว่าเพิ่นว่าหมูกระทะเฮ็ดนี่ได้หม้อกระทะบ่วะน้องถามที่ว่าเพิ่น
ป้าทางอ้ายคันได้ยินคือสิหัวควันสาวทองมีบ่ฮู้จักกันหมูกระทะเอาเอาหมู
โอ้
เออ
กระทะบ่จุ่มบ่บ่คั่นน่ะ
บางมันเจ้าก็เคยคิดบ่คือข่อยจะกินบ่ฮู้หมูกระทะคิดว่าเพิ่นเอาหมูน่ะไปทาใส่หม้อกระทะบ่เออปิ้งเนาะบ่แม่นเนาะ
สวัสนาก็จักบ่หมูกระทะใช่ปะ
เลยอีกอันนี้ <laughs> เลยหู้เนาะอันนี้เนาะ
เจ้าก็ย่อยข่อยหัวเลยชาวอะ
เอื้อยเจ้าบ่ได้ชื่อมากินบ่จ้ะสาวสองเม
มันเลยโพดอันนี้นะ
บ่ เอื้อยบ่ได้ซื้อมาจักเทื่อ
ยันว่าชื่อมาชูเจ้ากินอยู่ให้อยู่หน้าแบบนี้อยู่เฮือนบ่ได้เคยมีบ่
อืมบ่เคยซื้อมากินจักเทื่อ
เออมีแต่
อืม
เทื่อ
ชื่อแบบมาพัดมาขัวใช้พักใช้หยานบ่
อืมมาขัวมานี่กินซื่อๆนี่แหละ
สมมติว่า
เออ
อันเจ้าบอกว่าทำไมคือว่าไปให้ไปเจ้าก็จำเป็นต้องไปไปเบิ่งในห้างนั้นมันจังได้หลายวะ
แม่นเจ้าอยากกินนะเต็มที่โลด
คำข่อยซื้อมาให้เจ้าก็จุ่มบ่เป็นป่านนี้
ต้องได้ไปต้องได้เฮานี่ไปซ้อนเนาะ
แม่น <laughs> จุ่มอะไร
อยากเนาะอยากอยากสิลองอยู่บ่อยากสิลองไปกินคิดอยากลองบ่ลองไปกิน
หมูกระทะ มันมีอันไอศครีมได้เคยกินบ่ไอติมนะนะ
ไปเนี่ยไปเอื้อยเจ้าก็ไปเด้จะคือแบบทางอ้ายเพิ่นให้ไป
กระเล่มหั่นนะ
บ่ไปดอก
เอ้าเอื้อยเจ้าก็ไปเด้ไปนำเอื้อยเด้
ไม่ใช่ได้ไปเสียหายว่าไปกับอันช่อนกับไทยกันเนาะ
เออแล้วก็มาส่งบัด
ย่านไปอยู่บ่ย่านไปอยู่บ้านโคกบ่
บ่ดอกเนาะ
<laughs> ยันเหนื่อยข่มขืนบ่ดิ
ก็บ่ย้านดอกเอ้ยข่มขืนเนาะ
ลองไปกิน
อย่าเดินมีคมติ
เป็นยังคืออยากไป
ลองเบิ่ง
อืม
เป็นยังคืออยากไปจ้ะ
ยัน แสดงว่าบ่มั่นใจเอื้อยได้นี่บ่มั่นใจสาวาสนาได้นี่
ก็มันอยู่
ยันบ้ายันว่าย่านย่านเราเอาไปทิ้งวังอื่นแล้วไปจักทางมาแบบนี้บ่เนาะ
ยันกินบ่เป็นบ่ฮะ
เดี๋ยวบ่อยากไปเนาะ
เรายันรถสิโดยันปะลาเราสิมาบ่ได้เรา
บ่อยากไป
แม่น
ย้านเอื้อยป้าน้องเด้
อ่านนะเว้าอยู่ไว้ใจเอ้ยเว้าอยู่
น้องมันบ่เคยเนาะน้องบ่เคยไปทานจักเทื่อเลย
เออนั่นนั่นนี่สาเหตุเราบ่กล้าไปสาวะคือไปนำชาวเมยได้ไปบ่ซะ
เออ
ยังจำหวยแห่งไกลเห็นปะ
ชาวเมย
ย้านคือกันและเอื้อยเพิ่นนี่ก็
มีไปน้ำซาวเมยก็ไปบ่น้ำสนุกนี่
แสดงว่ามาน้ำนี่บ่มี แสดงว่ามาหนีย่านเบิดเลยนะ
อ๋อ อาอาสาหรือว่านะคะผู้หญิงหรือเฮาก็คือคือระยะมันเป็นเป็นผู้หญิงระยะขับรถแล้วพาล่มเรือเป็นไอเฉิดบ่
แม่นยินดียินดี
ไอเฉิด
โอ้ยเฉิด
ยินดีที่พาไป
ไอเฉิดที่
แข็งแห้ง
เด้อ
เออเพิ่นแข็งแฮงเพิ่นสิพาขับได้หั้นนะ
ดิ
แม่น
หรือเป็นไอเฉิดบ่
อัดซองอัดชามได้อยู่เป็นหยังคะแนนตึมลมแข็งๆตึม
ลองเบิ่งเนาะสาวบุญมีเนาะถ้าว่าอ้ายเพิ่นฝากเงินมาให้
สาวทองมี
ชาวบัวก็บอกบ่ถึกเนาะ
สาวทองมีเนาะสาวบุญมีป่ะอืม
ลองเบิ่งไป จับไม่ทูเป็นบ่จับอันน่ะฮะเออ
ตะเกียบ
เป็นอยู่บ่
ขี่เป็นบ่จับเป็นอยู่เนาะขี่เป็นอยู่บ่
ขี่เป็นอยู่บ่
สุดเลยเนาะสาวทอง
เอาบ่วงสดแล้วแหล้ว
เอาพวก
อ่างาน
เป็นความเนาะใหญ่ยังเนาะสดแล้วเนาะ
แม่นมันชุกเฮาก็
เพิ่นขี้บ่เป็นเพิ่นบ่เคยคีบเนาะ
ขีบมาให้เพิ่นเออ ให้เพิ่นชดกินใช่
บ่ขี่กับมือจับเลยเนาะชอบฉันเนาะ
คำมันบ่ลาดหมอก็ทำบ่ลาดมือนี่
เดี๋ยวมันดาดมือ
เผื่อกินอีมือพวงดิเออ
อันนะสาวทองมีตั้งแต่ล่มกับเพิ่นน่ะเพิ่นบ่เคยชวนจักเทื่อบ่ว่าให้ปลิ้นไปเที่ยวที่บ้านเพิ่นเพิ่นเคยชวนอยู่บ่ทางอ้ายผู้บ่าวเจ้าหั้นนะ
ได้ยินเพิ่นว่าว่ายังบ่ได้ชวนไปเที่ยว
โอ้ยันว่าเพิ่นลมลมกันกับเจ้าหั่นว่าคันว่ามีถ้าต้องมีมีเวลาว่างมาลิ้นมาเที่ยวเด้อทางบ้านพี่เพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกบ่
อืม
บ่ได้คือบ่ได้ยิน
โอ้เพิ่นบ่ได้บอกจักเทื่อเนาะ
คือมีแต่เพิ่นบอกว่าให้เพชรวัดสะก่อนแบบนี้ว่ามีแต่เพิ่นบอกสำนั้นเนาะ
แม่ มีแต่เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดบัตรซี้นะ
โอ
แสดงว่าเพิ่นมีแฟนแล้วว่าอยากให้สาวตรงนี้ไปเที่ยวพุ่นนะ
้
แม่น อืมเฮ็ดได้สิเฮา
ถ้าเพิ่นเฮ็ดบัตรให้แล้วนี่สิไปบ่นี่
ก็ไปแล้ว
เออ
ใจสั่งมาแหละเนาะสาวทองมีเนาะ
เออ
ก็ไปแล้วอะ
ได้แล้วเพิ่นกี่ฮอดกันอยู่เนาะแสดงว่ามื้อนี้ได้จักเทื่อแล้วบ่หาเทื่อมื้อนี้
ใจจ้อยบ่สาวทองมี
สองเทื่อแล้วมัน
อ่าแสดง
เสาร์
โอ
อ้ายคือนอน้บ่เดี๋ยวนี้คือจังได
แล้วนอนเดี๋ยว
คำว่านอนน่ะโอ้ได้เนาะ
อายก็นอน
อืม
นี่
คือระดับกับเจ้านี่ว่าปีใหม่จึงมาหา
แล้วผัดถืออันเด้ถือไปย่ามกลางคืนเลยแล้วมานอนกลางเว้น
โอ
ตื่นมาพุ่นเลย้รับ
อืม
นั่นรับจังที
คือเพิ่นนัดเจ้าที่ปีใหม่จึงมาหาเพิ่นเนาะเนาะบัดนี้เรามาก่อนนี่จะรู้สึกไปได้บัดนี้
คำนำมาก่อนปีใหม่เอ้ยค่ะ
มาก่อนนัดหั้นนะเราจะรู้เจ้าจะรู้สึกไปได้บัด
รู้สึกแบบนั้นเนาะก็ว่าเรามาหา
รู้สึกดีใจ
แล้
ก็มาหาเนาะเนาะ
เป็นความลับ
เพราะว่าก็สิว่านะอ้ายกันกะย่านมาฮอดปีใหม่ดอกอ้ายกันว่านะ
อ่า
จักสิฮอดมื้อใดคิดฮอดสาวทองมีแฮงกันว่าสาวทองมีก็สิคิดฮอดขึ้นแฮงคือกันอยู่บ่
อืม
เป็นเราคือกัน
อืม
ถ้าทองมีนะ
ตอนเวลา เพิ่นก็เคยบอกอยู่ว่าคิดฮอดเจ้าเด้จังซี่เนี่ยเพิ่นเคยเว้าอยู่ว่าฮักเจ้าหลายเพิ่นเคยเว้าอยู่บ่
เว้าอยู่
สาวทองมีต่อไปนะได้บัดนี้
โอ้ยว่าข่อยก็กินฮอดเจ้าคือกันแน่ว่ะ
เออ
ถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นมาหานี่
สาวทองมี
ในใจเจ้าอยากได้หยังแบบอยากให้อ้ายเพิ่นชื่อของมาผากสาวตรงนี้
สะใภ้เนาะ
แม่น
หัวใจกับพ่อบ่หรือว่าอะไรเอา
ฮะ
ที่ก็ได้หยังได้เนาะ
เอาหยัง
จะได้ตัวอ้าย
อืมได้ตัวอ้าย
เออ
เด้ตัวอ้ายเขาจะได้หัวใจอ้ายแน่เนาะ
เออ
ได้โตได้หัวใจแล้วเนาะเนาะ
อย่างอื่นมาสำคัญเอาไว้ที่รัง
ความเรา
เอาตัวกับหัวใจไว้ก่อนเนาะ
มาในบ่อยว่าวเล่นนะสาวทองมี
นี่คือใจเกินร้อยอันนี้นะคือใจสปอร์ตเลยนะ
แม่น
สาวทองมีนี่เนาะสุดยอด
อ่าเห็นจังได้จ้ะอ่ะเฮาก็สิได้ขอโตวเมื่อซะเนาะ
โดยให้สาว
โดยโดย
เฮาก็
ทองมีพักผ่อนกันเนาะขึ้นกับเจ็บ
แม่น
หากันมาได้หาเฮ็ดเนาะ
เจ็บตะปูอยู่เนาะ
เจ็บตะปู
ตะปู เจ็บเหยียบเหยียบตะปูอยู่พ่อแม่พี่
เรียบตีน
เออเจ็บตะปูกันเนาะโอเคอ่าอ่าสัตว์เฮาก็สิได้ขอตัวลาก่อนจ้ะ
น้องไอ้เว่าพิษเนาะ โดย สบาย
อ่ะสบาย
สบาย
ดี
ดีสาว
สบายดีเด้
ดีสบายด
ทองมีสบาย
อ
ี
ดี
โดยโอเคเนาะสาววาสนาก็ได้โอ้ได้ร่วมกับทางสาวทองมีเป็นทีเรียบร้อยเนาะมื้อนี้คือสาวทองมีกะไปหาเฮ็ดกันว่าเนาะขึ้นกับสาววาสนามาถามไทยเรื่องความหักของเพิ่นทันแลว่าเป็นจังไรเนาะความเคลื่อนไหวไปมายังหวานชื่นอยู่คือเก่าขึ้นว่าเนาะยังโทรมือละสิบเทื่อคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางอ้ายขึ้นบอกสาววาสนามาแบบนั้นเนาะว่าโทรมือละสิบเทื่อก็เลยเว้าตามที่อ้ายขึ้นมาบ่แม่นว่าสาววาสนาเว้าเองเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางสาวทองมีโทรไปแน่ ทางอ้ายขึ้นโทรมาแน่ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่าสิมาหาปีใหม่ก็จักสิฮอดหรือบ่ทางอ้ายเพิ่นว่าคิดฮอดแฮงแล้วตอนนี้เนาะ ถ้ามีโอกาสเวลามาเพิ่นก็สิมาเพิ่นก็มาถามสาววาสนาว่าเฮ็ดบัตรสปอร์ตให้สาวทองมีนี่ประมาณเท่าไหร่เนาะ สาววาสนาก็ได้ให้คำแนะนำทางอ้ายขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มีหลายแบบหลายราคาเนาะก็แล้วแต่อยากได้ไว้ก็ใส่เงินหลายแหน่นิดนึงเนาะ หรือว่าถ้าอยากได้ซ่าก็ก็ใส่เงินน้อยลง ก็บอกชี้แจงทางอ้ายขึ้นไปแล้วฮู้เรื่องเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้ความหักสองคนยังหวานชื่นคือเก่าเด้อเนาะให้ไปตลอดฮอดพังหรือว่าหักสมบังอยู่กันเท่าแก่เพื่อนแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากให้สมบังกันไปได้หักกันแล้วก็อยากให้หักกันจนแก่เฒ่าเพื่อนแหละเนาะโดยเนาะมันอันนี้ก็คือทางก้าทางสาวทองมีเนาะก็ยาวแล้วถ้าสิได้ลำหน้าแล้วสาวทองมีกันเนาะบัดนี้เนาะโดยสาวาสนาก็สิได้ขอตัวลำลากลับบ้านสะก้อนบัดนี้เนาะสิได้ ขอขอบคุณขอบคุณทาง FC สาวาสนาใดๆที่ติดตามรับชมถ้าเบ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาใดๆเนาะเสียจบคลิปไว้เช่นนี้ได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ。